สบายดีพี่น้อง สบายดียามสาวๆตื่นแต่เช้า มันแจกมันถือไฟซื้อแล้วนี่นะ
มื้อนี้ จะเอาหนูมาให้ ท่านผู้ชมเบิ่ง
มันพยายามกลับพี่น้อง เพราะว่านี่นะบ่ได้ไปใส่ เขาหายไปนำมันบ่มานเขาว่าถาไปยามบาทเดียว ตอนนี้ก็เวลาหกโมง <laughs> ยังมันเหมือนอยู่เนาะ ใกล้ๆแค่บาทนี่แหละพี่น้องเดี๋ยวสิทายพี่น้องเบิ่ง ไปสามคน อยู่ในกล่องมันคือแจก นี่มันแจกแล้ว ที่ตะปุกกันนะ เอ้ย ที่ตัวใส่ลายอยู่
ผู้กลางของตัวเนาะ
มันนี่ไปนะวันใด
สิบแปดลังประมาณนี้สองคน
ใส่ลอง
สิบแปดลังก็คือ
มีตัวหารไปน้ำ พี่น้อง อันขี่เพื่อนมา คู่กับปูจะได้ทางนี้แก้มบานนี่ น้ำหมอกตกได้เป็นน้ำเกาะ มันก็ยังเหมือนอยู่ ป้าถึงว่านะ อ้าวต้นไปทางไหน <laughs> เนี่ยถ่ายได้จ้ะ ไว้ได้แล้ว ถ่ายมันได้เอิดบอกให้เด้อ <laughs> อ่ะพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวทางทางไงแล้วทางขนมก็จะเอิด ใส่กัดที่หนึ่งนะ
โบเบ้เนาะพี่น้อง
วางเปล่า
ฮะ
อากาศบ่หนาวเป็นไดพี่น้องมันนี่นะถ้าหนาวขีบก็มาบ่ได้และตอนตั้งตื่นเราสมัย ตะวันเขิน ข้าถึงผาโหดงามเลยนะพี่น้อง นี่ ถ้าไปแปดเออแม่ถ้าไป หกคนมานี่นะ มาสามคน <laughs> สหายสามโต ไปหอดดอนใส่นกเนาะ แค่นี้เลยสิมากุดกระปูพี่เนาะ แคมแคมบาน แหม โอ้ยหนาไข่ฮักปืนท่านได้สวยหนา ผมก็พึ่งพี่น้อง หนาว วางหาแน่ หาแน่ หาแน่ ไป อย่าฝากจักนะ ก้าวที่หนึ่งเด้อพี่น้องเด้อมาลุ้น ไม่เดือก <laughs> ไป อยู่ในกอไผ่เนาะใส่ อันนี้พวก ใส่จักกะไง
แต่ลังเดียว ตัวหนึ่งลังหนึ่ง
เนาะต่อไปที่สอง
สองสองตัวนี้
ที่ยังประกาศเขาจะมีคนตายเนาะอยู่บ้านครีมมีคนเสียชีวิต น้องสาวเนี่ย ที่ที่หนึ่งน่ะประมาณถึงว่า ไปล้างที่สอง
หลังที่สอง
รู้สึกอยู่ว่าน้องมาหลุนเด้อพี่น้องเด้อ
หลังที่สองสองงานนะ
ที่ปั๊มน้ำมัน มาไกลเตอได้ห่าง ต้นนะ จักไปซะแหละ ลุนลุนพวกยี่ภาพ
ไม่เชื่อ เนี่ยเนี่ยไปเห็น
แม่มันก็อย่างนี้ได้
บอกว่า
ฮะ
อืม
กูว่าประมาณบอก มาเกี่ยวกันซื้อวะ
อืม อ๋อ ใช่เนี่ย
มาล้างที่สาม พวกใส่จักลัง ขี่มาไหนทายเด้อ เพราะว่า มันไม่กดจับเป็นเมื่อก่อนถือโย
ลำปลา
ลานปลา เอาไว้ได้จ้ะ
แกก็มาหอดพี่เหรอ
กูถือเสื้อ
เออ อู้ดูลึกเลยนี่
มันแก่
โอ้ตะกี้ใส่พี่ แกมาหอดพี่โบราณเอียด เอียดเนาะกระโดดเลยเหรอ
<laughs> หนูใหญ่ค่ะ หนูผีไก่บ่เลย
โอ้
<laughs>
กระโดดเลยวะ
สิได้อยู่พวก
ยังดีเหรอ หลานยัง นี่ประมาณ
<laughs> พี่น้อง
คือจะเขามาแล้ว
กอง โยอย่าเขาไปทำมัน
เออ หลายเลย
อ่า น้ำใหม่ใหม่ขูดขา เห็นยังบ่
เงินมานมือเนี่ย
<laughs> เบิ่งแน่
เงิน เน้นพี่น้องเน้น มันเฉย
เอาออกมาเบิ่งอยู่นอกพี่
ทำเต็มโก้นะครับ
หันเต็มโกด หนูพี่ว่า
ทำเต็มโก้หนูท้องขาว
ป้าตัวใหญ่เติบหนูสองขาป้าตัวใหญ่ๆอ่ะพี่น้อง ป้า
ทำเต็มโก้
<laughs> เอาว่าจะถือในขนาดมานี่ เดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อ
ทำเต็ม
มาเลยเด้อ
มาเลยนะ
มาแหละมาแหละไป เอาหันล่างที่สี่กว่า ต่อไปล่างที่หา เรียกหัวอะไรไม่มาค่ะนะ หัวมันไต่ขึ้นเลยนะ หัวมาน่ะ เรียกบอกตุนข้างพี่เนาะกี่มาไปถ่ายแล้ว จะเป็นถ่ายอันนี้คนเหลือนี้นะ ไม่ใส่คนเดียว มันหลุนเด้อล้างที่เท่าไหร่นี่นะ
นี่น้ำต่ำหัว
ข้าสิถ่ายอยู่นี่เด้อ ถืออยู่บ่ <laughs> แต่ตัวนึง ตัวนี้นะถือก็ ตัวใหญ่คักเลยพี่เนาะ ซื้อได้เด้อ โตเลย ปวดค่ายตัวอะไร <laughs> บอกว่าว่าต้องพี่น้อง เอฟ ซี
อืม
โอ้ยอันนี้ก็เลนสายเลนเนื้ออยู่ ถ้าไปล้างที่หาบอกหันล้างที่หกฝากสายประมาณเท่าไหร่สิบสิบปลาลัง
สอง
สิบสอง
เงินเดียว
มาขามเลยพยุดไปพวกตีมาเลยโยเกือบมันไปเบิดเลยมาขามหนู
อืม
นี่เซ
เกิดฟ้าเห็น
ตื่นเบิดเหมือนกันจะสั่งเห็นนี่บ่พยุดเด้อมาตอนนี้เด้อ จะสั่ง
หกหลักเจ็ดหลัก
เซ อ้าวอย่ามันกินหมดเลยแล้ว
อืมตัวเดียว
กินเถอะครับ
ตัวเบอร์กี่
ปินหัว อะไรหัว เรื่องนี่ เรื่อง
อืม
แป๊บนึงค่ะเนี่ย โย กลับเด้อพี่น้องเด้อ ไปอีทางไหน
ยุ้งไอ้สักนั่น ถือ
ต้นได้ยี่บ่ มากัดจนทางขาที่สั่งแหกเลย ตัวเดียว มาตัวหนึ่งตัวหนึ่งมันแกะกลับไปจน
เจ๊ครับเผื่อถือเนี่ยโบราณเนี่ยโอ้เป็นเดียวถือแล้ว เจ๊ครับไปอันนี้ครับเจ๊คือ
ประมาณ
ถือมาอยู่ข้างหน้า
ไอ้ตัวนึงก็อ่างด้วยพี่น้องเด้อว่าตัวใหญ่เติบด้วยสนาขีบนะความยาว ซึกๆอยู่ ต้นได้บ่บ่ได้
โมเบแบบนี้
ถ้าจะเปิดนะนะพี่น้องคนตายอยู่ในบ้านของสาว บรรยากาศ หนาวหนาก็คล้ายๆพวงแรงเลยหาแน่ ถือบอก แล้วก็เล็กน้ำมันไหม ตัวนึงมันแก่กลับออกไปไกลๆนะ ป้าถึงผานะพี่น้องเนี่ย บ่ได้มาใส่เชิญมาใหายมาใส่น้ำมาสิมาใส่มาว่านนี่เชิญว่าใหายถายามันบ่มานเพิ่นว่า มันบ่มานเพิ่นว่าไปใส่น้ำ กับพวก ถืออยู่ต้น อ่ะ แต่พวกว่าถือเห็นแลนกลับอยู่ วางได้อยู่ ไรวะ <laughs> อีหัดกวนอีตะเกียวเกียวเซย ก็บ่ถือเห็นบ่พี่น้อง ห้อยค่ะก็บ่ถือ แต่ตัวเดียวสมจักขนาดพวก
อืม
ใหญ่นี่อีกข้างไหนหนึ่งนะ
นี่จะหลังว่าสีหลัง
หลุดหลุดถืออยู่ ได้บ่ ฮะ เห็นบ่ ว้า
อืมเดโบอ่ะ
แต่สองตัวพี่น้องเดตัวใหญ่ๆนะ
เดโบเหรอ
ห้ามเต็มกดว่าตัวแม่หรือตัวผู้นี่นะ ป้าตัวใหญ่ดิตัวนี้ตัวใหญ่มันอ้วนนะตัวนี้นะนี่พี่น้อง ป้าด ได้เสย ว่าถือบ่พวก ได้สองตัวละตัวใหญ่นะ
ที่หมดทั้งตีน
หอยถอยบ่ถืออีกแหละ นี่เยอะกับว่ะ
อีกลังดิ
อีกร่างเดียวมันลุ้นมันลุ้นมันลุ้น
โบบี
มันลุ้นมันลุ้นมันลุ้น ป้าหามาจนหอโรงเรียน ยางเมื่อไก่เติดได้นี่ เมื่อกับปะอาบน้ำโรงเรียนเลย เลยหายจะเป็นขาวเนาะมีทางเขาพี่น้องเดี๋ยวถ่ายรูปน้ำลังเนาะ บ่ได้ซ้ำมานี่ ไอ้วะ ได้สองตัวคนรู้ใครก็บ่ได้แล้ววะ อืม ไงนะพี่น้อง ไงบ่ ได้สองตัวนะ <laughs> กับกับสิบสองลังได้สองลังตะนาย กระยางได้ตัวใหญ่ เหลือสีได้ยังไงเนาะ ถ้าใส่แถวแคมบานนี่ไปไปใส่ไก่ กระบาด ว่ามาอยู่แบบนี้มาทำ <laughs> แต่สองตัวพี่เนาะ
ม่านซองโต้
อุตส่าห์ไปปลูกเห็นว่า ไปไปเพียไปก่อยบอกก่อยนู้นเห็นไหมเขาเจอกัน ปีกินแล้วไปพัดเด้น้องโคพัด พัดน้อง
ปานปานมันหลายเอ้
ต้นก็มากินน้ำเด้อบ่ได้
เออ มากินน้ำเลยต้นจัน
<laughs> บ่ได้ยักโตเลย
แต่สามตัวยังพอวาย
ต้นกาจักลัง
สองตัว
พูดยุ่งนะลายหลัง
กาจะล้างตัว
ครับนะ ครับหกหลัง
อยู่
บวกบวกสิบสองหลัง
เขาไปใช้กันเดียวไปเขาไปใช้แล้วแถวนั้น
ยุ่นยาก
สำหรับคลิปนี้ก็จบไปสำนี้เด้อพี่น้องเด้อ
แต่มันอยู่ที่เทียบทาง
กำลังสียางมึงอ่ะพอมาคลิปหนาเด้อคลิปนี้นะมาแล้วสบายดีป้าพี่น้องเขาอยากจะปล่อยงัวบ่หรือว่าใด งัวสักคันบ่ งัวนอนผีงัวบ่มึงเหือนบ่
ง่วงเหือ
จ้า ต้น น้าอยู่บ่
หมดน้ำหอดล่ะ
พอได้ พอได้สามต้นนะ ไปกินไปกินปีกโน้เจียโน้สองห่วงเด้อ
บ่ได้ตามขาดวังเลย
อ้าว บ๊ายบายเด้อพี่น้องเด้อ ตะวันคือนะสองผางามเลยเป็นสวยเนาะ เมืองอาบน้ำไปโรงเรียน